เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องประจำเดือนกรกฎาคมครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 ในรูปแบบออนไลน์ด้วยระบบ web conference ค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายกรกิจกรัญญพัฒนพงษ์เลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ครั้งที่ 7/2564 ในรูปแบบออนไลน์ด้วยระบบ web conference แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงการรับรองรายงานการประชุมคณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการเมื่อครั้งที่ 6 ประจำปี 2564 ที่ผ่านมาเรื่องเพื่อทราบและเร่งรัดการดำเนินการในด้านการปกครองและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์การจัดงานรัฐพิธีเนื่องในวโรกาสต่างๆด้านสังคมรายงานสถานการณ์โรคจังหวัดตากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกการบริหารจัดการวัคซีนการดำเนินการศูนย์คนตากไม่ทิ้งกันและโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรายงานสภาพภูมิอากาศรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดตากและรายงานพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่จังหวัดตากและการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยปี 2564 ด้านเศรษฐกิจรายงานผลเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จังหวัดตากเรื่องเพื่อทราบและเพื่อพิจารณาเรื่องขอความเห็นชอบจากที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดตากเพื่อขอจัดตั้งหมู่บ้านใหม่เรื่องพิจารณาและให้ความเห็นชอบผู้สมัครทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่ง และผู้ที่ขาดคุณสมบัติการทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยของอำเภอบ้านตากและอำเภอวังเจ้าเรื่องยาเสพติดเรื่องการลดอุบัติเหตุทางถนนเรื่องขยะและเรื่องอื่นๆ